สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest 2 Evolution นะครับ เติมเงินถูกต้องเน็ต Elasticshop นะครับ รับเติมทั้ง UID แล้วก็ ID Password นะครับ ตามแพ็คอะไรได้หมดเลย แพ็คแพง 2,900 ก็เหลือประมาณ 2,200 2,300 เองนะครับ วันนี้จะมาขอพูดประเด็นเรื่องอาวุธทอง 20 กับ 35 นะครับ เราควรซื้ออาวุธทอง 20 ไหม คืออาวุธทองเนี่ยเราต้องมาซื้อที่เนี่ยครับ ซึ่งหมีได้ทดลองซื้อเมื่อคลิปที่แล้วแล้ว ก็มันจะราคาอยู่ 300 ซึ่งอันเนี้ยมีขอแนะนำว่าจริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลง แล้วเดี๋ยวเรารอ 35 มาลงดันเน็ต35 นะครับ เนี่ยดันแลเนี่ยมันจะ drop อาวุธทองครับของทอง ซึ่งตะกี้หมีก็ลงผ่านไปรอบหนึ่งแล้วแม่งเหนื่อยชิบหายเลย ตีบอสหมด 5 ตัวมั้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปาร์ตี้ที่ดีก็คงไม่ยากครับ แต่ถ้าปาร์ตี้ไม่ดีนี่ตึงแน่นอนนะ ในส่วนตัวที่หมี drop เห็นไหมครับ นี่จะมี drop อาวุธทอง โอ้ เดี๋ยวหมีขออนุญาตใส่อาวุธทอง 20 ให้ดูนะที่หมีซื้อมาเห็นไหมพลังต่อสู้จะลด 150 แต่ว่าอันนี้เราพูดถึงถ้าเทียบกับแค่ ธนูฟ้า 30 เห็นไหมครับ เห็นปะแค่ธนูฟ้า 30 ก็ดีกว่าแล้วเดี๋ยวหมีจะลองใส่โบ 35 ดูด้วยนะครับ เห็นไหมพลังต่อสู้บวก 370 เลย เพราะนั้นแล้วอันนี้คือบอกตรงๆเลยว่าไม่จำเป็นต้องใส่ครับ โอ้พอดีหมวกหมีไม่มีเลยว่ะโอ้โหอันนี้บวกเยอะแน่เพราะว่าใส่ตั้งแต่สีเขียวมาเลย นี่ลงดันเน็ตอันเดียวนี่โอ้โหกูเก่งขึ้นเยอะเลยนะ โอ้หมีได้ของครบเลยว่ะถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ยทำไมสีฟ้าดีกว่าทองวะตะกี้ อ๋อสีฟ้ามันคืออันนี้หมีซื้อครับ อันเนี้ยหมีซื้อ ใช้เพชรฟ้าซื้อนะ อันนี้หมีบอกเลย อันนี้บอกตรงๆกับเพื่อนๆเลยนะว่ายังไม่ต้องไปซื้อครับพวกอาวุธทอง 20 ซึ่งหมีทดลองแล้วมันไม่ work ครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆพยายามเก็บเลเวลไปเรื่อยๆครับให้ 35 นะ พอเรา 35 เสร็จก็อย่างที่หมีบอกเราก็มาลงดัน rare ให้ผ่านนะครับ ก็ยากอยู่พยายามหาปาร์ตี้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่เซต35 เราใช้ยาวเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่เซต นี่ต่อครับ นี่เดี๋ยว 43 ก็มาใส่เซตเซอร์คิวบัสต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซตนี่ครับ Dragon เนี่ย Dragon Lair เนี่ยผู้เล่น dungeon เนี่ยแต่ว่ามันต้องเปิดที่ 60 อันนี้อีกนานครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนเลย ก็คือเดี๋ยวเราต้องใส่เซตนี้ยาวเลยครับเนี่ย35 ยาวเสร็จแล้วก็มาใส่เซต เซเบลัสต่อนะครับ แล้วก็ Crocodile ต่อจระเข้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือแค่หมีมาบอกเฉยๆสำหรับเพื่อนๆที่แบบจะไปซื้ออาวุธ 20 นะครับ หรือว่าอาวุธรอง 20 นะครับหมีก็ขอแนะนำว่าอย่าไม่ต้องไปซื้อครับ เพราะว่าจริงๆเราไป อาวุธอะเลเวล30 เนี่ยของฟ้าจากในดันน่ะ มันก็บวกเยอะกว่าเยอะแล้วครับ ประมาณนี้นะครับไงก็ขอให้ผู้คนเล่นเกม Dragonnest 2 Evolution อย่างมีความสุขนะครับ